안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK นะครับกับอัลบั้ม BORN PINK กัน ในตอนนี้นะครับได้มีการรายงานออกมาว่าการ pre-order อัลบั้ม BORN PINK ที่เป็น Digipack Version นะครับแต่ว่าเป็น Digipack Version ที่มีความพิเศษมากกว่าปกตินั่นก็คือ มีลายเซ็นนะครับด้วยมือเลยจากสี่สาว BLACKPINK นั้นที่วางจำหน่ายไปให้แฟนๆนั้นได้กด Pre-order ในตอนนี้โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอัลบั้ม Digipack ที่มีลายเซ็นของสี่สาว BLACKPINK นั้นนะครับแฟนๆก็บอกกันว่าน่าจะเป็นอัลบั้ม Digipack ที่วางขายจากช็อป Official ของทาง ยู เอส นะครับหลังจากที่มีการเปิด Pre-order ไปให้แฟนๆเนี่ยได้สั่งซื้อกันในตอนนี้นั้นอัลบั้ม Digipack สี่เวอร์ชันของสี่สาว BLACKPINK ก็โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากในตอนแรกนะครับที่ทาง Twitter Blackpink Official เนี่ยได้มีการออกมาแปะลิงก์เนี่ยให้แฟนๆเข้าไปกดสั่งซื้ออัลบั้ม Digipack Version แบบมีลายเซ็นของสี่สาว BLACKPINK นะครับในตอนนี้นั้นโซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยหมดเกลี้ยงเลยนะครับไม่มีใครนั้นสามารถกดได้อีกแล้วใครเนี่ยที่มีความรวดเร็วนั้นสามารถสั่งกันได้เนี่ยก็ดีใจด้วยนะครับแต่ว่าใครเนี่ยที่พลาดไปก็ยังไม่เป็นไรนะครับสำหรับ Digipack Version นั้นถึงแม้ว่าอัลบั้มที่มีลายเซ็นนั้นจะโซเอาไปแล้วนะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้น Digipack Version แบบปกติเนี่ยยังสามารถสั่งซื้อ Pre-order กันได้อยู่แม้ว่าจะไม่มีลายเซ็นของสี่สาว BLACKPINK นะครับแต่ถ้าหากว่าเราพกติดตัวไปตลอดเวลาไม่ว่าจะเดินทางไปทั่วโลกไปมุมไหนของโลกก็ตามถ้าบังเอิญได้เจอสมาชิกจาก BLACKPINK เนี่ยก็สามารถนำไปขอลายเซ็นได้นะครับถ้าหากว่าในตอนนั้นสี่สาว BLACKPINK ของเราเนี่ยสะดวกบ้างที่จะให้ลายเซ็นหรือว่าสามารถทำได้เนี่ยเราก็จะได้ลายเซ็นกับมืออย่างแน่นอนยังไงก็ยังสามารถสั่งซื้ออัลบั้ม Digipack Version นั้นมาเก็บไว้ในครอบครองไว้ก่อนแล้วก็พกติดตัวไปเที่ยวกันได้อยู่นะครับในตอนนี้เนี่ยยอดสั่งซื้อ Digipack Version นั้นก็พุ่งทะลุหลัก หนึ่งแสน อัลบั้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้สั่งซื้อสามารถสั่งกันได้เลยในตอนนี้และสำหรับอัลบั้ม Digipack Version ที่มีลายเซ็นนะครับแฟนๆเนี่ยก็ออกมาแซว BLACKPINK กันว่าเอาเวลาตอนไหนไปเซ็นกับมือนะครับและมียอดวางจำหน่ายเนี่ยทั้งหมดกี่อัลบั้มกันแน่ถ้าหากมียอดวางขายอัลบั้มเนี่ยมากมายหลักหมื่นอัลบั้มนั้นสี่สาว BLACKPINK ของเรานั้นจะต้องเซ็นกันมือหงิกขนาดไหนหรือว่าช่วงเวลาที่หายจากการ comeback ไปเนี่ยสี่สาว BLACKPINK นำเวลาส่วนนั้นไปเซ็นลายเซ็นให้กับ Blink เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เก่งแล้วก็ปังกันมากๆเลยที่สามารถใช้เวลาเซ็นอัลบั้มได้มากมายขนาดนี้นะครับนี่ก็เป็นที่แฟนๆนั้นออกมาแซว BLACKPINK กันนะครับแต่ว่าระยะเวลาในการเซ็นลายเซ็นเนี่ยเราคิดว่าสี่สาวนั้นน่าจะเซ็นกันมานานแล้วนะครับคงมีเวลาให้เตรียมตัวกันอย่างมากมายเลยสำหรับการ comeback ครั้งนี้เพราะว่าแต่ละอย่างนั้น วาย จี เขาจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยทั้งอัลบั้มทั้งการโปรโมททั้งคอนเซปต์ทั้งเพลงทั้ง MV นะครับเป็นอะไรที่ปังมากๆการกลับมาครั้งนี้ของ BLACKPINK นั้นยิ่งใหญ่เกรียงไกรจริงๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับกับอัลบั้มของ BLACKPINK BORN PINK ที่เป็น Digipack Version แล้วก็เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับที่มีลายเซ็นเฉพาะเลยของ BLACKPINK ตอนนี้โซเอาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรายังสามารถสั่งซื้อ Digipack Version แบบปกติได้อยู่นะครับและสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง